ร้ายขนาดนี้นะครับ มันก็จะเป็นหนักขึ้นหนักขึ้น สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้อีกหนึ่งปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ นั่นก็คืออาการน้ำมันเครื่องกลายเป็นสีน้ำนมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู น้ำมันเครื่อง มันกลายเป็นสีน้ำนม สีนี้นะครับ แล้วทีนี้ปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วถ้าเรารู้ปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรแล้ว ถ้าสมมติยังไม่มีตังค์ซ่อม จะจอดรอ รองบ รอเงินก่อน จะได้ไหม แล้วมันจะมีผลเสียอะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าสู่ฟังนะครับ มาดูปัญหาที่เกิดนะครับกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอาการเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับ อาการของรถคันนี้ก็คือสตาร์ทได้ปกตินะครับ สตาร์ทได้ขับขี่ได้ปกติ เพียงแค่ว่ามีอาการที่ว่ามันน้ำมันเครื่องมันกลายเป็นสีน้ำนมนะครับ แล้วก็เจ้าของบอกว่ามีลม มีลมเป็นฟองอากาศดันขึ้นมาตรงหม้อน้ำ แล้วก็มีคราบขาวๆเป็นสีน้ำนม พอเปิดออกมาดูสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วปัญหาส่วนมากนะครับ ที่จะเกิดเป็นอาการแบบนี้นะครับ จะมีปัญหาส่วนมากที่ประเก็นฝาสูบนะครับ จะเป็นประเก็นฝาสูบหมดอายุนะครับ ก็จะทำให้มันมีรอยรั่วระหว่างลูกสูบทะลุมาหาตาน้ำนะครับ มันก็จะเป็นไอเป็นละอองของพวกน้ำมันพวกน้ำมันเครื่องที่มันหล่อเลี้ยงลูกสูบนะครับ มันดันทะลุผ่านเข้ามาตรงที่เป็นตาน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปสะสม อ่า มันก็จะไปสะสมอยู่ที่ อ่า อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะเลวร้ายขนาดนี้นะครับ มันก็จะเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ อ่า แล้วทีนี้เรารู้อาการนะครับว่าอาการนี้ส่วนมากมันจะเป็นที่ประเก็นฝาสูบนะ อ่า แล้วทีนี้ถ้าสมมุติยังไม่มีตังค์นะครับ ยังไม่มีงบที่จะซ่อมนะครับ มันจะจอดรอซ่อมได้ไหมนะ รอให้มีตังค์ก่อนค่อยว่ากัน เอางั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะ ว่าเราควรจะรีบไปหางบมาซ่อมหรือว่าจะจอดรอซ่อมดีนะ ให้เพื่อนพิจารณาจากตรงนี้นะครับ คันนี้จอดแค่ไม่กี่วันนะครับ จอดแค่ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว เห็นอะไรไหมครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะมีเป็นพวกคราบสนิม คราบสนิมที่กัดกินผนังกระบอกสูบ แล้วก็หัวลูกสูบนะครับ หัวลูกสูบ จะเป็นสนิมมากนะครับ อันนี้แค่จอดไม่กี่วันนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราจอดเป็นหลายเดือนนะครับ จอดเป็นเดือน จอดเป็นหลายเดือน แล้วเพื่อนๆคิดว่าสภาพมันจะเป็นยังไงครับ แทนที่ว่าเราจะพอเจออาการก็รีบทำรีบเปลี่ยนรีบซ่อมนะครับ ถ้ารีบทำรีบเปลี่ยนนะครับ มันก็จะได้เปลี่ยนแค่ไอตัวประเก็นฝาสูบตรงนี้ แค่แผ่นเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเราขืนรอนานไปนะครับ ขืนรอนานไป เราก็จะได้ทำปลอกลูกสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสียตังค์เพิ่มขึ้นมาโดยที่มันไม่ควรจะต้องเสียนะครับ อันนี้เพื่อนๆบางคนก็คิดไม่ถึงนึกไม่ถึงจริงๆนะครับ ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะ เพราะว่ารถมันก็สตาร์ทได้ปกติ ขับขี่ได้ปกติ สตาร์ทง่ายนะครับ แต่ว่าจุดนี้เพื่อนๆบางคนก็อาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ถ้าเราจอดนานๆนะครับ ก็จะมีผลเสียตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราอยากจะซ่อม มันก็จะเป็นการเพิ่มงบประมาณมาตรงนี้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ